โอ้หิวข้าวแล้ว <coughs> ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย วิ่งซื้ออะไรแม่งทั้งวัน จนบ่าย 2แล้ว มีอะไรกิน
จ้าจ้า จ้าเดี๋ยวเอาให้ก็ได้ เดี๋ยวค่อยเอาให้ก็ได้ เอาอย่างจ้า
ข้าวผัดกะเพรานะครับ
เอาอย่าง กะเพราเนื้อ มีเนื้อมีทะเล
ไอ้เนาะไอ้สั่งโอเพิ่นมากินอยู่นี่ประจำร้านใด
สั่งหยัง
สั่งโอไหม
เวลา
เออช่างโอมันขี้เหล็ก ที่เราเคย
กินอยู่นี่
บ่ มันสั่งร้านนี่บ่ครับ
แม่
เออเอาไอ้ กะเพราเนื้อไข่ดาว
เอาจ้างหมู
ครับไข่ดาวกรอบๆเด้อ
แม่นก็นั่นล่ะที่
เออสองกล่องเด้อแม่
เอาเนื้อไข่ดาว
ครับสองกล่อง
ค่ะ
เดี๋ยวซื้อไปฝากช่างโอเลยสักกล่อง
เดี๋ยวเรา
ครับ
เรานี่เดี๋ยว ตำบักหุ่ง
แค่ยังมันมาซื้อ
วัดบ้านโนนผึ้งนะครับ อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ นี่ละวัดที่หลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุนเคยมา เข้าพรรษาวัด โนนผึ้งสมเด็จโนนผึ้ง นี่ละวัดนี้ละสมเด็จโนนผึ้งนะครับผม จะมีพระองค์ใหญ่ หลวงปู่หมุนมา เห็นคนเฒ่าคนแก่พูดให้ฟังนะ เดี๋ยวผมให้ดูพระใหญ่ พระใหญ่วัดบ้านโนนผึ้งสาธุเด้อปู่ ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งเด้อปู่เด้อ เดินทางไปไสก็ให้ลูกหลานแคล้วคลาดปลอดภัยลำลำรวยๆสาธุปู่ วันนี้เราก็มาสั่งกับข้าวให้ช่างโอ เอาไปฝากช่างโอซะหน่อยหิวข้าวแล้ว อ่ะมาถึงอูแล้ว ได้กับข้าวมาฝากช่างโอ กินข้าวหรือยังไม่รู้นะ เราได้อะไรผัดกะเพราเนื้อ มีน้ำซุปด้วย ร้านค้าประจำ นี่ถามช่างโอเลยกินข้าวยัง บ่ายโมงกว่าแล้ว ภารกิจเข้าก็ยังอยู่ อู่เหมือนเดิมซ่อม รถ เอาสวัสดีครับช่างโอ กินข้าวยัง
ยังเลย
เอา ได้กะเพรามาฝาก
โอ้เลี้ยงเขาตัวนี้
คนละกล่องเรา
ครับผม
กินใส่คุณบ่ โอ้กินนี่บรรยากาศ
เย็น โอ้ลูกปืนสักพอดีเป๊ะเลย
เหลือบ่
บ่เหลือบ่โตเลย พอดีเป๊ะเลย เหลือแต่ตัวบ่ได้ใส่ ตัวไม่ได้ใส่นี่
ไอ้ตัวที่20ตัวมันเบิดพอดีบ่
เบิดพอดีลงโตเป๊ะเลยว่ะ
เหลือตัวนี้มันตัวใดนี่
รอน้ำรอน้ำ
อ๋อเหลือรอน้ำ
แม่น พอดีเลยตัวนี้ก็ลูกปืนข้อกับลูกปืนไหน
รอน้ำเขาใส่ฟังเดียวเนาะ
แม่นทางนี้บ่เตะเก็บไว้
เก็บไว้แต่ เป็นอะไรมัน
เก็บไว้จะได้ใส่แท้แน่นอนนะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
เพราะว่ารถสองคัน จะได้ใส่แน่นอน
เขาก่อนที่หลังสีเย็นเลย
ล้างมือก่อนนะ นี่ดำเลยนี่ก็ใส่ตัวนี้มันสีเนียนเลย
นี่ส่วนมากคนลืมใส่
แม่นลืมอีหลีลืมอีหลีมักง่ายกับบ่ใส่ก็มีลืมก็มี
ถอดออกมา
มันสิบ่แน่น
บางคนถอดออกมาบ่เห็นกะว่ามันบ่มีนะ
แม่น
ตามสูตรมัน แต่ตามสูตรมันต้องมี
มี ตามสูตรมันต้องมี ล้างมือกินข้าวก่อน
ไปกินข้าวก่อน กะเพราเนื้อเลย ข้างนี้เสร็จเรียบร้อย ของแท้ฟิตเปี้ย เหลือข้างนี้ อ่ะกินข้าวกินข้าวก่อน